สวัสดีครับพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็ศรัทธาบารมีปู่เสรีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านภูเงิน อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ เราจะเข้ามาติดตามนะ บรรยากาศของการจุดธูปบูชากราบไหว้นะ จอมปลวกของปู่เสรีครับ ที่ชาวบ้านศรัทธากันครับ แล้วก็ให้โชคให้ลาภกันทั่วหน้าเลยครับ นี่คือบรรยากาศ วันนี้มากับสายฝนโปรยปรายครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 20 ครับ เดือนกันยา 2567 ครับ นี่คือศรัทธาของชาวบ้านครับ ที่เข้ามาบูชาสักการะ แล้วก็ขอพรจากปู่เสรีครับ เมื่อเช้าจารย์นันได้ทำคลิปอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวกล้องมีปัญหาครับ เนื่องจากฝนตกแล้วก็ไม่สามารถบันทึกคลิปวิดีโอได้ครับ เลยไม่ได้เอามาให้ชมครับ ต้องขออภัยจริงๆ ครับ เมื่อเช้าเราได้ถ่ายคลิปของน้องอุ้มไปแล้วครับ ซึ่งตัวธูปของน้องอุ้มได้ตำลาวครับ 403 ครับ สี่ แล้วก็ โทษทีครับ เป็น 304 ครับ ของเมื่อเช้าครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น 303 ครับ นะ เสียดายจริงๆ เลยครับนะ คลิปไม่สามารถบันทึกได้ แล้วก็กล้องมีปัญหาครับ เนื่องจากฝนตกครับ แล้วโดนฝนครับ ต้องขออภัยจริงๆ ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกไว้ก่อนเลยของธูปของน้องอุ้มครับ ได้ 304 ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 303 ครับ ตัวนี้คือตำลาวครับ น้องอุ้มก็เก็บของกลับไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีโรงทานด้วยนะ ของน้องอุ้มครับ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ครับ วันนี้สายฝนโปรยปรายครับ ถ้าฝนไม่ตกนะ รับรองเลย <laughs> คนจะเยอะกว่านี้ครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มีเต็นท์ครับ มีเต็นท์นะ กันฝนครับ นี่คือธูปของน้องอุ้มครับ ตัวที่หักไปด้านบนจะเป็นเลข 3 ครับ ด้านซ้ายจะเป็นเลข 3 แล้วก็ 304 ครับ ส่วนด้านขวาจะเป็น 303 ครับ ส่วนตัวอื่นก็ของชาวบ้านครับที่เขามีการจุดกันครับ 852 64 64 อะไรก็ไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ภาพลางๆ ครับ แล้วก็ 263 ครับ นี่เป็นเลขเสี่ยงทายของชาวบ้านครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกคนจะเยอะกว่านี้ เสียดาย เสียดาย ตกทั้งวันเลยครับ พายุเข้าครับ
ตัวข้างๆ นี่คือปากคือขาคือกัน
ตัวมันงอกขึ้นมา
เออ งอก งอกขึ้นมา งอกขึ้นมา ก็คือเตี้ยงแบบปานปั้นไว้ แล้วก็มีแขนเสีย มีอันนี้เพิ่น มันสิบ่เป็นจังซี่อะ มันสิเป็นจังซี่เด้ คือยังพระนั่ง คือยังมีลูกเพิ่น ลูกเพิ่นเป็น แล้วคนอย่างมันเปียก
เสียดายครับ เมื่อเช้าเราถ่ายคลิปไปแล้วกล้องไม่บันทึกครับ ทั้งๆ ที่กล้องเดินปกติครับ แต่พอปิดกล้องปุ๊บไม่บันทึกครับ เราไปเช็คว่าไฟล์เต็มไหม เช็คแล้วไฟล์ก็ไม่เต็มครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยครับ ส่วนใครที่จะดูตำไทยของน้องอุ้มครับ นะฮะ ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับ เป็น 304 แล้วก็ 303 ครับ ธูปสองตัวครับ ทีนี้ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกันมาบ้างแล้วนะครับ นี่คือแรงศรัทธาครับ แม้ฝนตกก็ไม่หวั่นครับ ชาวบ้านก็ทยอยกันเข้ามาในพื้นที่แล้วครับ นี่คือศรัทธาของชาวบ้านครับ ที่เข้ามาบูชากราบไหว้ต่างได้โชคได้ลาภกันไปทั่วหน้าครับ นะ ในหลายๆ งวดที่ติดต่อกันมานี่เยอะเลยครับ ส่วนใครที่เดินทางมาไม่ถูกนะ จารย์อั๋นทำคลิปในเส้นทางในการเดินทางเข้ามาที่บ้านภูเงินนะครับ ได้ทำคลิปไปแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับ คนไหนที่อยากจะเดินทางมาครับ แต่มาไม่ถูกครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปครับ